อีสานเช้านี้ค่ะ ช่วงนี้สิพาคุณผู้ชมนะคะ มาติดตามในเรื่องของการรายงานสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่ของภาคอีสานตอนล่างค่ะ กับท่านผู้อำนวยการส่วนการจัดการคุณภาพน้ำอากาศและเสียงท่านผอ.มนชัยจันทร์ศิริตอนนี้ท่านผอ.ก็อยู่ในสายของกับเฮาแล้วค่ะท่านผอ.อยู่ในระบบซูมนะคะ ท่านผอ.สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับผมครับก็มาติดตามสถานการณ์ของฝุ่น PM 2.5 ในวันนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ในวันนี้นะครับมีคุณภาพอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับไปจนถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับโดยมีบางพื้นที่นะครับที่สถานการณ์ฝุ่นดีขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเมื่อคืนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยมีฝนตกนะครับทำให้ฝุ่นสะสมลดน้อยลงนะครับแต่ก็ยังมีหลายพื้นที่นะครับที่ยังมีค่าฝุ่นเฉลี่ย 24 ชั่วโมงเนี่ยนะครับสูงเกินมาตรฐานอยู่นะครับเนื่องจากว่ามีการสะสมฝุ่นสูงตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทีนี้เรามาดูค่าฝุ่นของจังหวัดมุกดาหารนะครับวันนี้นะครับค่าฝุ่นเฉลี่ย 24 ชั่วโมงนะครับตรวจวัดได้ 53.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับอยู่ในระดับที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับดังนั้นเนี่ยประชาชนนะครับควรจะต้องใช้อุปกรณ์ป้องกันฝุ่น PM 2.5 ทุกครั้งที่ออกนอกอาคารนะครับแล้วก็ควรเลี่ยงทำกิจกรรมหรือการออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับที่ใช้แรงมากหากมีอาการผิดปกตินะครับเช่นไอหายใจลำบากและระคายเคืองตาก็ควรจะรีบปรึกษาแพทย์นะครับ จังหวัด ยโสธรนะครับตรวจวัดค่าฝุ่น PM 2.5 เฉลี่ย 24 ชั่วโมงนะครับได้ 38.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็อยู่ในเกณฑ์เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพเช่นกันนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับตรวจวัดค่าฝุ่น PM 2.5 เฉลี่ย 24 ชั่วโมงได้ 30.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับอยู่ในระดับปานกลางนะครับก็ประชาชนยังสามารถทำงานหรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกตินะครับ แต่ผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษนะครับก็ควรใช้อุปกรณ์ป้องกันฝุ่นนะครับเมื่อออกนอกอาคารนะครับสำหรับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับตรวจวัดค่าฝุ่นได้ 35.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางเช่นกันนะครับส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พบว่ามีค่าฝุ่น 54.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับก็อยู่ในเกณฑ์เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ ทีถ้าหากว่าเรามาดูจุดความร้อนในพื้นที่นะครับเราก็จะพบว่า จุดความร้อนส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับก็อยู่ในพื้นที่เกษตรนะครับโดยจังหวัดมุกดาหารเนี่ยนะครับ พบจุดความร้อน3จุดนะครับในป่าอนุรักษ์2จุดแล้วก็พื้นที่เกษตรกรรม1จุดนะครับจังหวัดยโสธรนะครับพบจุดความร้อน2จุดนะครับโดยทั้ง2จุดนี้อยู่ในพื้นที่เกษตรทั้งหมดเลยนะครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับพบจุดความร้อน3จุด นะครับพบในพื้นที่ป่าอนุรักษ์1จุดแล้วก็พื้นที่เกษตร2จุดนะครับส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพบจุดความร้อนจำนวน9จุดนะครับซึ่งพบในพื้นที่ เขตสปกเนี่ย3จุดนะครับพื้นที่เกษตร2จุด นะครับพื้นที่ชุมชน3จุดแล้วก็พื้นที่ริมทางหลวง1จุดนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ เราควรจะต้องช่วยกันลดจำนวนจุดความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อช่วยกันที่จะลดฝุ่น PM 2.5 ให้ลดลงได้นะครับสำหรับจุดความร้อนในประเทศเพื่อนบ้านนะครับ นะครับ เราก็พบว่านะครับวันนี้นะครับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ มีจุดความร้อนเกิดขึ้น 2,810 จุดนะครับ แล้วก็กัมพูชานะครับมี 191 จุด ดังนั้นนะครับ ก็ขอฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกันลดฝุ่น PM 2.5 นะครับ โดยการลดการเผาในพื้นที่โล่งนะครับ ตรวจสอบ รถยนต์นะครับ เพื่อลดควันดำนะครับ แล้วก็ช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็รักษาต้นไม้อนุรักษ์ต้นไม้ไว้เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในบรรยากาศนะครับ ก็ช่วยกันลดฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่ลดลงได้ครับ
ผมรายงานบรรยากาศหน้างานสถานการณ์ฝุ่นในพื้นที่ของภาคอีสานตอนล่างเฮาได้ให้ติดตามกันในสัปดาห์นี้ขอบคุณอย่างสูงครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ